โอ้ย
น้อยใจไหน
พี่น้อง หายไปใช้ทั้งวันพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีเลย
จนละ
เอาของลินมาให้น้องเนี่ยนะเก็บมาเก็บมาของลินนะ เก็บมาดิน้องเพื่อไม่สีดังไฟหนึ่งขาวนี่ พี่น้องเอ้ยโอ้ลูกกู แบบซี่แหละพี่น้องแต่เช้าจนค่ำนี่ได้นี่ ยิ่งแม่ก็ไปวัดพี่น้องเอามาลูกเอามาของลินมาดิน้องเยอะแดดนี่ <coughs> แดดแดดแล้วเฮ้ย
ก็อะไรแต่จิ๊บจิ๊บ
มา ของลินมาลูกของลินมา
เนี่ย
ใช้ของลินน้องนะยังวันน่ะนะ เคาะหัวอีเอื้ออยู่แล้วนี่ แน่เห็นบ่อ่ะ ไม่ใช่ดังไฟหนึ่งเขาอ่ะ น่ะอมรถลูกก็เป็นว่าเป็นไอพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันเป็นเงิน YouTube ออกจ้ะพี่น้องแต่
จะทำเนี่ย
แล้ว
เด็ก
นะยังวะ
นั่งตรง
นี่นะเอ้ย
นั่งตรงมวย
แต่มันได้ไหมอีนี่นะพี่น้อง
อ้าวโอ้ย
อีนี่มันไม่ได้
น่าโอ้ย
เอื้อยกะห้าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ อาจารย์
เดือนที่สองเลยพี่น้อง
กู
อีกเดือนหนึ่งพี่น้องเดือนหนาเป็นเดือนที่สาม
เอาแต่อาจารย์หนึ่ง ไปกินนะ
เอาแล้ว
เดี๋ยว
มันเปื้อนนะปูสะอาดให้อยู่นี่นะ เอื้อยกะซ้ำมาให้น้องนี่มาเอาเอื้อย รถอาม่านะเอื้อยกะลินเซยอยู่ จะได้น้องอยากเข่าได้นี่นะ4 โมงเลยนี่นะ อันเด้น้องกะแล่นมายังนี่น้องนี่นะนี่นะเนี่ยอยู่คอกกับบ่อยู่พี่น้อง คอกนะบ่อยู่แล้ว เบิ้งแม่ปูสานั่น
จะเต็มเลย หมูตัดดง
ใส่ยาออกมานะหมูเอาน้องให้ดูเดี๋ยวนี้
ว่าตุ้มตาตุ้มช่อง
แม่อยากได้ไว้หนึ่งข่าวนี่เอาตบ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 
หาอะไรนะตาบ้า
ความวุ่นวายพี่น้อง
ตุ้มตูตา
ว่าสิบ่อยเห็นแล้วแหละอดบ่ได้บ่ได้ลงคลิปเบิดมือ
หานะ ไม่ได้จ้าอาเอฟ
โอ้ย
เจ๊ นี่
เอานี่
ให้ดูละ
เอามาให้น้องลิ้นแน่อิหยังกะลูกพัดสิปล่อยข้านไปนี่มันก็เปื้อนโพดโพนี่นะ
โอ้ยดูละเอจริง
ให้น้องลิ้นแน่ลูก
น้ำจีจีเจียเฮา
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยความวุ่นวาย เพื่อสิเรียกแต่ละขั้นตอนบัตรสิช่วยเขาอีกก็ยากอีก บ่มีไผเอาให้ มาเดี่ยวก็ไปหน้าเขา มาเดี่ยวอยู่ก็เว่ายากคือเก่าหั่นแหละทานดังกับเบิดแล้วนี่โอ้ย จ้างเกี่ยวเขาเบิดเงินซื้อถ่านก็ไม่มีแล้วนะพี่น้องจ๋า เงินเดือน YouTube ก็ไม่ได้จ้า วิวไม่ดี ลงคลิปไม่มีสาระพี่น้อง โอ้ย
ลมดีนี่ใจดี
อันเนี้ย ฮัลโหลฮัลโหลประกาศฮัลโหลฮัลโหลไว้ กลุ่มกันอยู่บนมือพี่น้องเอ้ยกินข้าวกะจะสิ
ฮัลโหล ตาตาฮัลโหล
กินข้าวกะจะสิถ่ายเนี่ยใด
ฮัลโหล
มีหยังกินก็กินไปบ่เด่นมีเนี่ยไปตายอยากถ่ายคลิปอุ้มลูกกินข้าวอุ้มลูกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ตาตา
อุ้ยโพดโพดีหรอ
เอ้ย
ข้าวในหน้าก็ยังพ้นบ่แล้ว
มาแล้ว
แล้วเสือกะแล่ลงไปมัดข้าวหักบ่พอได้ถ่ายคลิป จักเศษในใดเนาะ มันยังมาได้ ผู้เบิ่งให้ก็คือสิเมื่อยเบิ่งบ่จักไปพี่น้องเอ้ยเมื่อยเบิ่งก็อดเอาเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มึงดูผู้ยืนเองนะ ถือว่าสวยเล่าอีกทางเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อก็ดูลงคลิปอยู่หัก บ่มีผู้เบิ่งว่ะ มัดข้าวมัดน้ำเฮ็ด น้ำข้าวน้ำน้ำน้ำไหน้ำหน้ากับไปใส่เบิดพี่น้อง ไปเบิ่งข่าว18บอสกันเบิดบ่ ดีไอคอนกรุ๊ปไหมคะพี่น้องขา ไปเบิ่งข่าวกันนะเบิดอะบ่
จมเสร็จ
<coughs> สามดาราเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่เว้าหลายดอกบ่เว้าไปดอกเฮาก็เว้าส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง อย่าเฮ็ดแต่น้องเฮาบ่มีสิทธิ์หยังได้
จมเล็ก
ไปก้าวก่ายเขาเจ้า อย่าเฮ็ดลูกอย่างน้อยก็บ่ซ้ำเติมพี่น้องเอ้ยบ่ซ้ำเติมไผ บ่ซ้ำเติมผู้ถูกกระทำแล้วก็บ่ซ้ำเติมผู้ติดคุกอีก มีแต่ให้กำลังใจทั้งผู้เสียหายแล้วก็ ผู้ถูกทำโทษ อ้าว เนี่ยย่าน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 ลูกกูย่านย่านใช้ลูกใช้ใช้ ใช้ใช้กระตุกนะกระตุกนะกระตุกนะ ได้ไหมไอ้น้อง ให้กำลังใจเขาเจ้าไปสู่ ไปหับกรรมเขาเจ้าพี่น้อง <coughs> ผู้ใดถือกระทำก็ เสียใจนำ มาแล้ว มุ บัดอาบน้ำนะยากให้ได้น้องนี่กะ
อะไรเนี่ย โอจีโอจี
เลื่อนมาทางใดก็มีแต่ข่าวอันนั้นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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 
ดีใจ รถจะจบดู
ส่วนร้ายกาสิ ไปทางลบร้ายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับความคิดเฮานี่ บ่ซ้ำเติมไผพี่น้อง บ่ถือกับตัวเองเออแม่นบ่ถือกับเฮาเองเฮากะ <coughs> สำหรับเขาเจ้าผู้ที่ถือเขาเจ้าก็สิอยากให้แหละเนาะบ่ติได้พี่น้อง สำหรับเฮาบ่ได้ของเกี่ยวหยังกะเฮากะ ให้กำลังใจทั้งสองกำสองฝ่าย
ดูดูดู
เอาแล้ว มันเปื้อนโพดนะเห็นก็เป็นหวัดเป็นไออยู่นี่นะเห็นก็เต็กน้ำมูกน้อยยังมาลิ้นเปื้อนมันยังบ่เศร้าจักเทื่อแล้ว ขี่บ่คือเมนเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่ายิกน้องเลยดู
จับจิ้วจุอูจับจับจับ
เบิ่งเบิ่งลีน้ำน้องนี่นะ
จับ
แม่ไปตั้งน้ำหม้อหนึ่งมาข้างก่อนนี่
จับจับจับ
เบิ่ง ออกจะตั้งนี่ลง ลงอยู่แล้วไปเอาตั้งตัวนั้นมาไป
จับตัวหนึ่ง
คันสิหายขี่ล้อก็บ่อยู่พี่น้องตีนล้อก็หักแหละ คอกอันนี้ก็เอาบ่อยู่ปีนผู้เจ้าหน้าที่ตกได้เจ็บได้ปวดย้อน เฮ็ดได้ไหนเฮ็ดได้ไหนเฮ็ดได้เฮ็ดได้ไหนเฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้
จับ
มาแม่ไปเอามานำมาหนึ่งมาข้างมา เดี๋ยวอุ้มไปนำแล้วบาดนี้ ปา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  เออเจ้านายผัดยาเข้านี่เข้ายังไม่ได้หนึ่งอยู่นี่ อย่าเห็นนั่นไหมลูกเห็นนั่นไหม เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่พาลินเบิ้งเบิ้ง ฮัลโหลฮัลโหลเบิ้งเบิ้งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ประกาศฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล1 2 3 4ตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้ง ลินลินแม่ไปตั้งน้ำหม้อหนึ่งมาก่อน นั่นนี่แหละเอื่อยกับเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งแพงกันลูกแพงกันใครเป็นเอื่อยแล้วก็บ่ต้องยันเนาะ
เดี๋ยวดีดา
เอออธิบายกัน ตรงนี้แหละพี่น้องใครโทรมาเบิ้งใครโทรมา
ฮัลโหลฮัลโหล
ผู้ใหญ่ นานผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ตา
แม่โอแม่เด้โอแม่นานนั่นน่ะเฮ็ดแต่น้องนานนานนานน้องเจ็บแต่ว่านี่หมอหนึ่งตามหัว เอาน้องคะแนนเอาน้องคะแนนน้องเปื้อนแล้วนะ เอาไว้บ่อยน้องออกสาดนะมันเปื้อนแห้งนะ
อะไร
ว่าบ่ให้น้องออกสาดทางกันอย่าไปดึงขาน้องนั่น อ่างดิ มานี่มานี่มา
อันนี้ทุกอย่าง
ใส่เลยเขาอยู่คอกเด้อเด้อไปเขาอยู่คอกกับน้องเด้อมันหมูมันอยู่อยู่ดอกเด้อ ไปอยู่คอกกับน้องไปเห็นไหมเห็นไหม ปวดมอมแมมฮะฮะฮะ คันชีนอนผัดค่ำเลยผัดวิท วิทนอนกับเป็นชั่วโมง อู้
<laughs>
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปเขาคอกไป แข็งกระเดกระเดแต่ว่าเขาคอกก็คอยเสียเขาบ่เบิ้ง พ่อก็ออกเวียกนอกค่ำแล้วยังไม่ได้เขาอันไปของการอยู่นะ อย่าเห็ดอย่าเห็ดเอามามาไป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 พี่พี่ไปไปรีน้ำน้องไป ไปไปรีน้องพี่น้องเอ้ยหน้าค่ำหน้าดำ ผ่าเลือดผ่ายางยังผ่าเลือดยัง มัน เปิดชีวิต เออเด็กเขามานี่ในน้ำคอกน้ำน้องเฮ้ยไว้ ฉันบอกอยู่นี่นะซ้ำๆแม่เสือเข่าเลือดอยู่นะนี่ เอาไว้แม่จะไปเสือเข่านี่ลูก อันเนี้ยผู้มุ้งผู้ใหญ่เขาแซ่แล้วนะ กระดึกกระดึกกระดึก กระดึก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 มาไว้มุ้งมาไว้ลูกมาไว้ เอื้อยกับพ่อเอาน้องให้ได้แล้วนี่แต่เอาแสลงมาดู ไม่ซักยานี่ บอก อันนี้อากอดน้ำมันอากอดน้ำมันไม่ไปซื้อเขาก็เด้อ ดีกับมีเด้อลูกเด้อ ดีกับมีเด้อ
นี่ น้ำดูตาตา
บริกินเขากันดอกพี่น้องเอ้ย เป็นวัดแห่งกระตืมก็มาดินะมะ ตืมเขากันอีก จากซ้ำจากหนึ่งเข่านี่ก็ทั้งหน้า เนี่ย อู้เนาะ นามีตุ๊กนี่ โอ้ ร้อย เจ้าก็พ่อใช้ได้นะลูกเขามาลินน้ำนองไว้ไว้ ร้อยพังไว้ว่าเอาสิไปใส่เฮาหนึ่งเขาเลยเฮาไปบ่เขาขี่รถไปเนาะ ไปใส่ จะหน่อยอีหมูแดงมาเนาะ อยู่กันน่ะแบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้เฮ็ดอิหยังเอาแต่ลูกแบบสิละสิหาคลิปในไสมาลงพี่น้องเอ้ย ซ้ำอยากหนึ่งข้าวกินนี่ก็ทั้งยาก มึงรู้ถั่วบ่วงนะ เอาลูกอะ เอื้อยผู้ใหญ่กะ จ้า เออดังนะดัง ลูก
มาแล้ว
เจ้านะแก่เขาไปขายสันทันสันทันเอออะใส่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 ในถุงมีหยังในถุงมีหยังเบิ่งฮะ
เครือมาแล้ว นี่ดาดาเต็มดองได้
เบิ่งเบิ่ง ฮะ
นี่ดาดาเต็มดองได้
มีกระดาษเป็นก้อน
เออ
เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่นี่
นี่ดอดูหน้าตา
ในใส่กระดาษเป็นก้อนคือหมักบานในใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มี ดูนี่ดูตรงนี้
นี่นี่เบิ่งน้ำเอื้อยนี่เบิ่งน้ำเอื้อยนี่เบิ่งนี่ นี่นี่ คันแม่อยู่น้ำน่ะได้อยู่พี่น้องหรือว่ามีผู้เอาอีหลีอโลนะคัน
นี่
มาเดียวอยู่ก็มาเดียวอยู่เอาก็ได้อยู่อ้าว กระดาษเป็นก้อน
เออนี่ตาอัมนุ
อันเนี้ยอันเนี้ย
นี่ตาอัมนุ
มีสามอัน แป๊บเดียวเด้อแป๊บเดียวเด้อเอาน้องขาแม่เด้อ คันน้องปีนแล้วหยั่วน้องลงเด้อ
เออ
แม่ย่างไปนี่ก็หายแล้วเนี่ย แม่เสือขาวข้างไว้ก่อนแป๊บเดียวนี่ แป๊บเดียวแม่ไปบริญญาบอก เฮ้ยจ้ะ
ดีใจดีไป
ปามันก่อนปามันก่อน เออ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 ของเอื้อยนะผ้าปีนน่ะ
ด้านนอกมีรถทหาร
ข้างแล้วแล้วมีโจ๊กเขาเย็นสิหวดมานี่
จอดูน้ำ
เย็นๆปะปะ ไปเด้อพี่น้องเด้อวุ่นวายให้กับข้างออกไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ความวุ่นวายของสามแม่ลูกอยู่บ้านนะจ้าพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งคลิปให้แน่พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มด้วยพี่น้องเด้อบ่ขามโฆษณาให้แน่จ้า วันนี้เป็นวันเงินเดือนออกแต่เราไม่ได้นะคะพี่น้องขาไปแล้วจ้า วันนี้วันนี้